สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA จ้าบาทินพบัณฑิตนะฮะ เอาละครับผมพาท่านผู้ชมมารับชมกับ SANY SY 215C นะครับ รถเสี่ยโด่งนะผู้ชม มาจากชัยภูมิครับมาหลายวันแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลุยงาน ร็อกครับท่านผู้ชมร็อกโอ้ เป็นยังไงบ้างมาเนี่ย นี่คือตำนานของอีซูนะครับ สร้างชื่อเสียงไว้ค่อนข้างที่จะโด่งดังพอสมควรครับ คู่ปรับกันท่านผู้ชม เขาบอกว่าที่ไหนมีร็อกที่นั่น ต้องมีหลง เอ้านี่เด้หลงไหม โอ้โห ท่านผู้ชมครับแหมเจอคู่ปรับกันนะเดี๋ยวดูก่อนคันนี้วิบวับวิบวับจับตาพอสมควร เดี๋ยวดูกันหน้าดูตาฮะว่าจัดทรงมาแบบไหน เอารับชมไปพร้อมกันครับ แม่ เลี่ยมเลี่ยมเลยท่านผู้ชม ไอ้ลงนะครับ 527S 220 เทอร์โบ โอ้นี่คือราชาบ่อดินอีกแขนงหนึ่งอีกคันหนึ่งอีกค่ายหนึ่งนะผู้ชม เอาไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับ เมื่อก่อนเขาก็บอกว่า พี่นี่แหละจี๊ดสุดในบ่อดิน คู่ปรับคู่รักคู่แค้นนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นคู่จิ้น เสี่ยโด่งมีแมคโคร2คันนะครับมีของฮิตาชิ ZX 200-1 แล้วก็ตัวSANYนะฮะ หลงรัก ก็เลยต้องตกลงปรงใจกับตัวSANYเสี่ยบอกว่าดูคลิปผมจนนำไปสู่การซื้อขายเกิดขึ้นจนได้นะผู้ชม แหมดูทุกวันเลยดูเป็นการประกอบการตัดสินใจเนี่ยนะครับ ทำ YouTube มันก็ดีอย่างนี้ผู้ชมพามาดูหน้างานจริง มาดูถึงปัญหาที่มันหนักหน่วง มาดูถึงการแก้ไข แล้วก็เครื่องจักรที่ทรงพลังนะครับหลายคนก็บอกว่ามันเจาะ ดินเจาะหินจะไหวหรือเปล่านะครับ รุ่น 10 แล้วนะครับสำหรับSANYนะฮะ จัดจำหน่ายบ้านเราก็ก้าวเข้าสู่ปีนี้ปีที่ 8 9 10อ่ะตีไป10 ปีพอดีพอดีนะผู้ชม อาจจะยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าผมรวมให้นะครับ เพื่อเป็นการจำได้ง่ายนะฮะไทยยนต์ครับนำเข้ามาทำการตลาด ไป โอ้ แน่ไม่จวนไม่จานครับเสียง แต่ว่าแรงพอตัวเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูที่เทครับที่เทนี่ได้ข่าวว่ามันพอสมควรยิ่งทางออกฮะยิ่งหนืดๆสายหวานครับ <laughs> ว่างเว้นจากสายหวานก็มาเป็นงานบรรทุกดินนี่แหละครับท่านผู้ชม Isuzu FXZ 27 หรือ 3 ยี่ดูกันดีๆ ถังน้ำมันเปลี่ยนมาใหม่ครับ หลักๆนี่เด่นๆเลยเราจะจำในเรื่องของเป็นเครื่อง Mitsubishi 4 สูบนะครับ common rail เทอร์โบ 158.2 แรงม้าทำงานร่วมกันกับปั๊ม K7V อ่ะ เสียงมาแล้วเดี๋ยวฟังรูปเสียงเขา ใช้ได้ครับรูปเสียง แหมกระหึ่มดีฮะเร้าใจ เร้าอารมณ์ ไปรุ่นแล้วครับ10 ล้อออกไปกันแล้วนะครับทีนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาไล่ตัวสเปค SANY ให้ฟังนะฮะ อ่ะเมื่อกี้ผม เท้าความไปในเรื่องของเครื่องของมิตซูนะครับ แล้วก็ปั๊มคาวาซากิ K7V นะครับ เขาบอกว่าทำงานร่วมกันกับปั๊ม K7V สร้างอัตราไหลของน้ำมันได้ดีขึ้นนะฮะส่งผลในการทำงานระยะยาว ยืนหนึ่งนะผู้ชม ภาษาศัพท์วัยรุ่นเขาต้องบอกว่ายืนหนึ่ง แล้วก็แน่นอนฮะสำคัญที่สุดคือยอดขายอันดับหนึ่งซะด้วย ไล่แซงคู่แข่งหลักๆไปเรียบร้อยครับแหมคาดไม่ถึงฮะ เข้ามาทำการตลาดแป๊บๆฮะแต่ว่ามาแรง แซงทุกค่ายนะครับไม่ใช่ว่าแซงทางโค้งเด้อ เขาแซงทุกค่ายจริงๆด้วยกลยุทธ์ด้วยการตลาดอันชาญฉลาดของSANYนะฮะบวกกับตัวเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพนี่แหละครับทำให้สามารถขึ้นไปบนยอดขายอันดับหนึ่งได้สำเร็จในห่วงเวลาอันรวดเร็วนะครับท่านผู้ชม ไต่ขึ้นมาแป๊บเดียว รุ่นที่10ครับปัจจุบันฮะโฉมนี้ งดงามเหลือเกินผมให้สมญานามเขาบอกว่าเป็น robot แห่ง Excavator นะครับนั่นก็หมายถึงหุ่นยนต์รถขุด ช่วงล่างแบบ เทียบเท่า LC นะครับ roller 8ตัวนะผู้ชม ข้างบน carrier 2ตัวนะฮะ บุ้งกีเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ หลายคนบอกว่ามันบุ้งกีคิวหรือว่า 0.93 ก็มีเป็นรุ่นพิเศษ limited นะฮะได้บุ้งกีคิวมาไม่กี่คันครับในประเทศไทย ส่วนคันนี้ครับเป็นบุ้งกีมาตรฐานนะฮะจากโรงงาน 0.93 ครับ บอกว่าเป็นบุ้งกีที่พอดิบพอดี แต่ขีดความสามารถของ 0.93 นะฮะ สามารถที่จะโหลดน้ำหนักแล้วก็ตักดินน้ำอุ้มอย่างนี้ได้นะครับ 1.3 คิวนะผู้ชมแม็ก อุ้มๆครับแบบนี้ฮะตักดินง่ายครับ แล้วก็คลายดินเร็ว นี่คือจุดเด่นของบุ้งกี 0.93 นะครับ หลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ทำเป็น1คิวเลยผมก็ตอบไปแล้วนะครับก็คือตักดินง่ายคลายดินเร็วนะครับ กับบุ้งกี 0.93 ฮะทำมาทุกขนาดทุกไซส์แล้วครับตอบโจทย์ที่ตรงนี้ครับผู้ชมมันมีที่มาที่ไป น้ำหนักตัว 21.5 ตันนะครับเติมของเหลวแล้วก็ 22 ตันพอดิบพอดี 4 โหมดในการขับเคลื่อนหลักๆแล้วก็บวก 1 โหมดเสริมมานั่นก็คือโหมด B นะครับก็คือเบรกเกอร์ เอาไว้ทำงานกับ line piping นะฮะ แต่คันนี้ครับไม่ได้แถม line piping มาเป็นรุ่นแรกๆนะฮะที่เข้ามาจัดจำหน่ายกัน มีบางคันมีบางคน ได้ตัว lucky มานั่นก็หมายถึงว่าโชคดี แต่ว่าได้ราคาเดิมนะครับ line piping ได้มาก็เป็นล็อตเป็นล็อตไปฮะ โหมดในการขุดนะครับท่านผู้ชมเริ่มจากโหมด E ก็หมายถึง Economy ครับ โหมดนี้ประหยัดพลังงานสูงสุด ขยับโหมดอีกนิดนึงฮะก็จะเป็นโหมด S นะครับโหมด S หมายถึงว่าเป็นโหมดมาตรฐานนะฮะ ซึ่งปกติในการขุดทางบริษัทก็จะแนะนำให้ใช้โหมดนี้นะครับโหมด S ขยับมานิดนึงครับเป็นโหมด L ท่านผู้ชมโหมดนี้เขาบอกว่าเอาไว้ทำงานในที่แคบๆนะฮะ ส่งผลในเรื่องของเอว แล้วก็การยกบูมยกอาร์มนะครับโหมด L นะครับท่านผู้ชม การ สวิงในที่แคบๆอาจจะในเมือง หรือว่าในพื้นที่ที่มันท้ายนี่เสี่ยงไปตวัด กับ สิ่งกีดขวางนะครับ สำคัญที่สุดเลย เอาไว้สำหรับแต่ง slope ขอบนะฮะเขาบอกว่ามือใหม่ใช้โหมดนี้แต่ง slope ขอบแม่ ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาเลยแหละครับถ้าใช้โหมดนี้ <laughs> อาจารย์นี้อึ้งเลยล่ะครับ เอาท่านผู้ชมครับโหมดสุดท้ายครับเป็นโหมด H นะครับ ก็คือโหมด Heavy Duty ครับท่านผู้ชม เอาไว้สำหรับ ไปเจออุปสรรคที่มันหนักหน่วงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานดินดานหรือว่าเจาะหินนะครับผู้ชมใช้โหมดนี้ฮะสุดท้ายครับก็คือโหมด B นะฮะคือโหมด Braking ครับเบรกเกอร์ครับผู้ชม ทำงานร่วมกันกับหัวแยกนะครับ บ้านเราเรียกว่าลายแยกส่วนศัพท์ภาษาแมคโครนี่เขาจะเรียกว่า line piping นะครับ pipe ตัวนี้หมายถึงท่อแป๊บนะผู้ชม เอาครับหลักๆก็ จะเห็นได้ว่า เขาให้ความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับผู้ชม ใส่เข้ามาให้กับทางคนขับเนี่ยนะฮะลดอาการเหนื่อยล้า Control Plus นะครับสะกิดนิดเดียวครับผู้ชม ไปทั้งรถเลยนี่แหละครับมาใกล้ๆเรา ดูข้างๆนี่บุ้งกี่เขาเล็กครับพอดูด้านตัดแล้วบุ้งกี่เขาใหญ่ ไม่แพ้ค่ายอื่นๆนะผู้ชม แหม คันนี้ได้ยินเสียงปั๊มครับ โชเฟอร์กดมาแต่ละทีปึ๊บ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 ตบหัวเลยฮะ <laughs> เอา ลีลาใครลีลามันครับถนัดใครถนัดมัน เอานั่นแหละครับท่านเจ้าของรถฮะเสี่ยโด่งครับมาจากชัยภูมิ คอยสั่งการทีมงานอยู่
ไปทำทางกันก่อนครับ
อ๋อ เอาครับผู้ชมครับ เดี๋ยวไปทำทางกันนะฮะเอาคลิปนี้ เดี๋ยวไปต่อกันกับช็อตที่10ล้อ ออกจากพื้นที่ปีนทางนะฮะ ไป ไม่แน่ครับคันนี้อาจจะได้ไปเจอ อุปสรรคสำหรับรถ10ล้อนะครับ จมหน้างานแน่นอนนะฮะ ของคู่กันอยู่แล้วครับ ผมเคยบอกครับว่าเครื่องบินบินบนฟ้ายังตกหลุมอากาศครับ10ล้อวิ่งบนดินฮะ เป็นธรรมดาครับ ต้องมีน่วมต้องมีหนืดต้องมีติดแน่นอนแหละครับผม เอาละฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้านะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ